ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยครับกับ Steve Kung นะ วันนี้อยู่กันใน Minecraft Snapshot ของ 20w10a กันนั่นเองครับ ซึ่งใน Snapshot นี้เขาได้เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานของ Smithing Table มาแล้วด้วย รวมถึงบล็อกใหม่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆใน Nether ด้วย โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรมั่ง ไปชมกันเลยครับผม Smithing Table ตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้วนั่นเองครับ โดยหน้า UI มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คืออาจจะเป็นช่วงแบบ Early Development เนาะ ประมาณว่าทำให้ใช้งานได้ก่อนนะ เรื่องตกแต่งเอาไว้ทีหลังอะไรทำนองนี้นะ ก็คือจุดประสงค์ของเจ้าโต๊ะเนี่ย เอาไว้ใช้สำหรับการอัปเกรดของจาก Netherite โดยเฉพาะเลยครับ หรือไม่ก็ในอนาคตเนี่ยอาจจะทำเป็นแบบอัปเกรดตัวอาวุธอื่นๆ หรือเครื่องมืออะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ โอเค นี่เลยครับ ถ้าอย่างสมมุติว่าผมจะอัปเกรดชุดเกราะให้กลายเป็น Netherite Chestplate อย่างเงี้ย ใน snapshot ที่แล้วเราจะเอามา craft อย่างนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ เราก็ต้องมาอัปเกรดในโต๊ะนี้แทนนะครับ นี่ฮะ ใส่ไปเลยเรียบร้อย ตัว Enchant ของ Diamond Chestplate ก็อยู่เหมือนเดิมครับ เนี่ยฮะ เรียบร้อยครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าพอเราอัปเกรดไปแล้วเนี่ย เราจะเสียเลเวลหรือเปล่า อันนี้เรายังไม่ทราบนะ ก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปเนาะ แล้วประเด็นคือ Fishing Table ที่อยู่ข้างหลังเราอะบล็อกไม้ปอกเปลือกจากไม้ชนิดใหม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วนั่นเองครับ วิธีการ craft ก็เหมือนไม้ธรรมดาทั่วไปเลยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งบล็อกใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาไม่ได้ชื่อว่าล็อกหรืออะไรนะครับ มันชื่อว่า hyphae หรือว่า hyphae อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ คือผมได้ลอง search คำนี้แล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่าเป็นศัพท์ทางชีวะ พออ่านไปคร่าวๆปุ๊บ ก็เหมือนกับเส้นใยสิ่งมีชีวิต พวกสปอร์อะไรทำนองนี้มั้งอะพอดูจาก texture แล้วเนี่ย ผมว่ามันก็ make sense อยู่มั้ง ไม่แน่ใจนะ พอดีผมไม่ได้เรียนสายวิทย์คณิตโดยตรง ก็อาจจะเป็นไปได้นะสำหรับเจ้าตัวบล็อก hyphae หรือ hyphae อะไรทำนองนี้แหละฮะ มันก็คล้ายๆเส้นใยอะเนาะ และเรายังสามารถใช้ขวานปอกเปลือกออกได้ด้วยนะ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะสำหรับคนเล่น Minecraft อย่างผมเพราะไม่เคยเจอคำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย <laughs> เส้นใยอะไรเงี้ย โอ๊ยศัพท์ชีวะ สปอร์อะไรไม่รู้สำหรับใครที่เรียนสายวิทย์คณิตโดยตรงมานะ ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะสำหรับคนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับทางด้านนี้นะ เพื่อให้คนธรรมดาอย่างผมหรือคนอื่นๆเนี่ยเข้าใจทางด้านนี้ด้วยก็ดีนะครับ การแลกเปลี่ยนกับ Piglin ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับ โดยคราวนี้เขาได้เอาพวก Shroomlight Nylium หรือว่า Fungi ออกไปแล้วนั่นเองครับ นี่เลยฮะ ของที่เราแลกเปลี่ยนก็จะมีประมาณนี้นะ เขาได้เพิ่ม Iron Nugget เข้ามาด้วย แล้วก็ Soul Sand อ่ะ ถ้าผมเปิดไปเรื่อยๆปุ๊บ ของอย่างพวกยาหรืออะไรอย่างนี้ก็จะหายากกว่าใน snapshot ที่แล้ว รวมถึง Netherite Hoe ด้วยนะ ก็จะโผล่ขึ้นมาค่อนข้างยากอยู่พอสมควร เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ทาง description ไว้นะสำหรับตัวเปอร์เซ็นต์ในการ drop ของของพวกนี้นะ ตอนนี้มี Custom Tag เพิ่มเข้ามานะสำหรับตัว Piglin แล้วก็ Hoglin นั่นเองครับ โดยตัว Hoglin เนี่ยผมได้เซตไว้ว่าถ้ามันอยู่ใกล้ดอกป๊อปปี้มันก็จะหนีไปนั่นเองครับ นี่เดินหนีไปเลย โดย tag นี้มีชื่อว่า Hoglin Repellent นะ ก็คือเป็นบล็อกที่สามารถไล่เจ้าตัว Hoglin ได้นั่นเอง อ่ะ ผม spawn ใกล้ๆสักพักมึงก็จะเดินหนีออกจากเจ้าตัวป๊อปปี้ตัวนี้ อ้าว สงสัยต้อง <laughs> ถึงจะหนีนั่นเอง Piglin ก็เช่นกันนะครับ ผมได้เซตไว้ว่าให้เจ้าหัวมังกรเนี่ยไล่พวกนี้ได้ครับ นี่เดินหนีไปเลย ซึ่ง tag นี้มีชื่อว่า Piglin Repellent ก็เหมือนกับเจ้าตัว Hoglin เมื่อกี้เลย นี่ไอพวกกลัวหัวมังกร หนีไปซะ ใน Nether ตอนนี้เขาได้เพิ่มเสียง ambient หรือว่าเสียงหลอนเข้ามาในเกมแล้วนั่นเองครับ เสียงพวกนี้เนี่ยจะทำให้บรรยากาศในเกมน่าเล่นมากขึ้น ไม่มากก็น้อย โดยเสียงในแต่ละ biome เนี่ยผมจะแบ่งเป็น 30 วิแล้วกันนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปฟังกันเลยครับผม และแล้ว Minecraft เขาก็ได้ทำให้ piston วางแบบเฉียงได้แล้ว เย้ แวบเดินผ่านได้ด้วย <laughs> จริงๆไม่ใช่นะ มันคือฟีเจอร์ใหม่สำหรับ Item Frame นั่นเองครับ ทั้งหมดที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นของที่อยู่ใน Item Frame นะครับ นี่เลยฮะ เฉลยเราอยู่ตรงนี้ครับเอ้ยเดี๋ยว อันนี้เป็น Pickaxe ไม่ใช่แป๊บหนึ่งนะ เอา Slime Block มาแทน นี่จริงๆมันเป็นแบบนี้ใน snapshot นี้เขาได้เพิ่ม tag ใหม่ให้กับ Item Frame นะ นั่นก็คือ Invisible แล้วก็ Fix นั่นเองครับ เรามาดูกันที่ Invisible กันก่อนเลยนะ ก็คือพอเรา set tag เป็น True แล้วเนี่ย มันจะทำให้ Item Frame หายไปนั่นเองครับจึ๊บ นี่ มันก็เหมือนกับว่าเราแขวนไอเทมไว้ตรงกระจกเลยอะนี่ เอาออกก็ได้ ใส่กลับเข้าไปก็ได้นะ เป็นอะไรที่เท่มากๆ ส่วน fix เนี่ยจะเป็นการทำให้ item frame เนี่ยเป็นอมตะนั่นเองครับ ก็คือเราจะไม่สามารถเอาของออกจาก item frame ได้หรือว่าทำลายมันได้นั่นเองครับ นี่เลยฮะ พอเซตเป็น true ปุ๊บ พอเราวางบล็อกทับตัว item frame ไปเนี่ย โดยปกติแล้วมันจะพังเลยใช่ไหมฮะ อันนี้จะไม่พังนะ ถ้าเรา set fix เป็น true นั่นเอง การที่Mojang เขาได้เพิ่มฟีเจอร์ตัวนี้มาเนี่ย มันทำให้ผมคิด Data Pack ตัวหนึ่งขึ้นมาได้นะครับ นั่นก็คือเป็นการปรับแต่ง Item Frame นั่นเองครับ อย่างสมมติว่าถ้าเราจะทำอาหารวางไว้บนโต๊ะอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้ Data Pack ตัวนี้เนี่ยในการทำให้ Item Frame หายไปได้ครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อาหารก็จะถูกวางไว้บนโต๊ะ คิดซะว่ามันเป็นโต๊ะแล้วกันนะ เป็นอะไรที่โคตรเท่เลย พวกปลาในทะเลนะจะ despawn ต่อเมื่อผู้เล่นไม่ได้อยู่ในระยะ 64 บล็อกนะ คือการที่เขาเพิ่มเจ้าตัวนี้มาเนี่ย มันจะทำให้ performance ดีขึ้นนั่นเองครับ นี่เลยฮะ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดู ถ้าผมออกห่างจากจุดตรงนี้ประมาณ 64 บล็อก ปลาที่ผมซูมไปข้างหน้านั่นแหละ มันก็จะ despawn ไปเลยทันทีครับ อ่ะ พอผมบินกลับเข้าไปปุ๊บ นี่ปลาหายไปแล้ว คือปลาทั้งหลายในทะเลเนี่ยมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะเขาก็เลยทำแบบนี้แทนนะ ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีนะ อย่างน้อยเซิร์ฟเราไม่ lag map เราไม่ lag ด้วย Ender Pearl แล้วก็ขวด EXP ตอนนี้สามารถใช้กับตัว Target Box ได้แล้วนั่นเองครับ ชึบ นี่ก็จะขึ้นเป็นสัญญาณไฟ redstone ขึ้นมา แล้วก็ขวด EXP ชึบ อุ้ยพลาด <laughs> นี่ก็จะขึ้นเป็นสัญญาณ redstone ด้วย แล้วก็มันยังสามารถถูกเผาได้ด้วยครับ เพราะว่ามันทำมาจาก hay bale นั่นเอง ชึบเรียบร้อย ตอนนี้บล็อกไฟก็มี hitbox เหมือนบล็อกอื่นๆแล้วนะครับ จากที่ก่อนหน้าจะไม่มี hitbox นะเนี่ยสังเกตดูว่าก็จะมีเส้นเล็กๆอยู่ตรงนี้ พอทุบออกมาก็จะมี particle ด้วยฮะจากที่ก่อนหน้าไม่มีนั่นเอง และเรายังสามารถใช้ debug stick ในการเปลี่ยนแปลงพวกแบบ state ของมันได้ด้วย อย่างผมปรับเป็น north อย่างเงี้ย นี่มันก็จะไปติดตรงข้างๆตรงนี้แทน แต่น่าเสียดายนะ Soulfire ไม่มีเป็นพวกบล็อก state หรืออะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นไฟโง่ๆที่ตั้งอยู่ตรงนี้แบบเดี่ยวๆนี่แหละฮะสำหรับตัว Resource Pack ของ Programmer Art นะ ตอนนี้เขาได้ใส่ Texture ของ Crying Obsidian ในเวอร์ชันเก่ามาแล้วนั่นเองครับ นี่เลยอะสำหรับใครที่ไม่เคยเล่น Minecraft เวอร์ชันเก่าๆ ก็อาจจะไม่รู้มาก่อนนะว่า Crying Obsidian เคยโผล่มาในเกมแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็ได้ถูกลบออกไปจากเกมนั่นเองครับ นี่ Texture ก็จะเละๆนิดนึง เพราะว่ามันเป็นช่วงสร้างเกมช่วงแรกๆเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเละๆนิดนึง แต่ผมว่ามันก็ดูคลาสสิกดีนะ และนั่นก็คือทั้งหมดใน snapshot นี้นะครับสำหรับใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าการแก้บั๊กเพิ่มเติมก็กดเข้าไปในลิงก์ตรง description ได้เลยครับ และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการติดตามอัปเดตใหม่ๆนะ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้กันด้วยนะครับผมครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย